สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเมสซี่กันนะครับก็เอามาแค่บางส่วนเนาะบทสัมภาษณ์จริงๆยาวมากเลยนะครับถ้าจะเอามาหมดก็คงจะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นคัดมาเน้นๆดีกว่าก็มีทั้งความตั้งใจที่จะกลับไปบาร์เซโลนาความเป็นไปได้ในการเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ลูกๆของเขาติดตามนักเตะคนไหนความสัมพันธ์กับเม็กซิโกหรือแม้กระทั่งในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยตอนยิงจุดโทษเขาคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับมีเยอะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับเกี่ยวกับเม็กซิโกนะครับเมสซี่ก็บอกว่าพูดตามตรงเลยนะผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเม็กซิโกความเป็นศัตรูของเรามันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ผมรู้สึกมาตลอดว่าคนเม็กซิโกรักผมนะและผมเองก็ไม่เคยไม่ให้เกียรติใครเลยผมว่าพวกเขาแค่สร้างภาพความเป็นคู่แข่งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอะไรแบบนั้นเลยการเปรียบเทียบระหว่างอาร์เจนตินากับเม็กซิโกมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับซึ่งความตึงเครียดระหว่างเมสซี่กับเม็กซิโกก็มีมานานแล้วครับตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่อาร์เจนตินาชนะเม็กซิโก สองศูนย์ เนาะมีคลิปไวรัลที่แฟนบอลเม็กซิโกกล่าวหาเมสซี่เนี่ยเตะเสื้อเม็กซิโกระหว่างฉลองในห้องแต่งตัวแต่เมสซี่ก็มาเคลียร์แล้วนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจและไม่มีทางที่จะทำเรื่องที่ไม่เคารพใครแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามครับความตึงเครียดก็มีมาตลอดนะครับซึ่งมันก็ลามมาในสโมสรด้วยนะครับเมสซี่เล่นใน InterMiami ซึ่ง InterMiami อยู่อเมริกานะครับก็เจอกับทีมลีกเม็กซิโกบ่อยอยู่และเจอกันแต่ละทีก็มีประเด็นให้พูดถึงตลอดนะครับล่าสุดอ่ะนี่แฟนบอลเม็กซิโกก็อืมพยายามแบบใช้คำว่าหยามหยามแหละเออระหว่างแข่งก็โฮเมสซี่นะครับพอเมสซี่ยิงได้เมสซี่ก็ทำท่าเลยเอาคืนนะครับสามแชมป์เว้ยส่วนเองเนี่ยไม่ศูนย์แชมป์ feel นี้นะครับก็เลยนำมาสู่การตั้งคำถามนะครับว่าเมสซี่มีอะไรกับเม็กซิโกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเมสซี่ก็ตอบไปแล้วเนาะโหเปิดมาประเด็นแรกก็เดือดแล้วเนาะอ่ะประเด็นถัดมาก็เอาเบาๆหน่อยนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จเนาะผมก็รวบรวมที่เมสซี่พูดมาเมสซี่ก็บอกว่าผมไม่มีอะไรจะร้องขออีกแล้วนะสิ่งเดียวที่ขาดอยู่ก็คือแชมป์ฟุตบอลโลกและตอนนี้ผมได้มันมาแล้วผมคว้าทุกอย่างที่ใฝ่ฝันไว้ผมประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วจริงๆนอกจากนี้เมสซี่ก็บอกว่าผมพูดเสมอนะว่าผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ประทานให้ผมพระเจ้าให้ทุกอย่างกับผมแล้วจริงๆการที่ผมสามารถพูดได้ว่าผมประสบความสำเร็จทุกอย่างในวงการฟุตบอลแล้วนั่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงอ่ะนั่นแหละครับก็อย่างที่เขาบอกแหละว่าได้มาหมดทุกอย่างแล้วนะครับหรือใครจะเถียงถ้ามีคนเถียงนู่นนี่นั่นอีกเมสซี่ก็คงบอกว่าแล้วแต่ head father คุณละกันโอ้แรงนะ อ่ะถัดมาครับประเด็นเกี่ยวกับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับเมสซี่ก็บอกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเหมือนมาจากอีกโลกนึงเลยนะเขาไม่เหมือนใครและเห็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นเขาเปลี่ยนวงการฟุตบอลไปเลยทุกทีมอยากลอกเลียนแบบเราจริงๆแล้วเขาอาจจะทำร้ายวงการฟุตบอลในทางหนึ่งด้วยซ้ำเพราะทุกคนพยายามที่จะลอกเลียนแบบบาร์เซโลนาของเราแต่เราเป็นทีมที่พิเศษจริงๆนะแดนกลางอย่างชาบี้บูสเกตอิเนสตาทุกอย่างมันลงตัวระหว่างนักเตะกับโค้ชอย่างสมบูรณ์แบบอ่ะประมาณนั้นนะครับกับการพูดถึงบาร์เซโลนาภายใต้การทำทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาในยุคครองโลกเนาะประเด็นถัดมาครับเกี่ยวกับประเด็นการย้ายกลับบาร์เซโลนานะครับซึ่งมันก็มีหลายๆปัจจัยเนาะปัจจัยแรกก็คือครอบครัวแน่นอนอยู่แล้วครับและอีกหนึ่งปัจจัยไม่ใช่ครอบครัวนะครับเป็นอะไรเดี๋ยวฟังกันครับอตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะย้ายกลับบาร์เซโลนานะกลับไปยังที่ที่ผมอยากกลับไปเสมอแต่สุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้อีกครั้ง หลังจากนั้นทุกอย่างก็เป็นการตัดสินใจของครอบครัว และการที่เราคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาได้เนี่ยก็ส่งผลต่อการตัดสินใจเหมือนกัน ผมชัดเจนกับตัวเองเลยว่าผมไม่อยากอยู่กับทีมยุโรปทีมไหนอีกแล้ว ไม่อยากไปอยู่กับใครเลยอ่ะนั่นแหละครับ ซึ่งที่เมสซี่พูดก็คืออยากกลับบาร์ซ่าจริงๆแหละ แต่หลายๆอย่างไม่เอื้ออำนวยเนาะ และหลังจากได้แชมป์โลกเป้าหมายในชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เขารู้สึกว่าถึงเวลาเลือกเพื่อครอบครัว และเขาตัดสินใจเลยว่าไม่อยู่กับทีมไหนในยุโรปอีกเลยนะครับ เพื่อไม่อยากให้เจอบาร์ซ่าแหละถัดมาครับเมสซี่ก็พูดถึงลามินยามาลนะครับ เมสซี่ก็พูดถึงความสุดยอดของยามาลว่าสิ่งที่ยามาลแสดงออกมา สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ และสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ยมันน่าทึ่งมากๆเลยนะ เขาได้แชมป์ยูโรร่วมกับทีมชาติสเปนไปแล้วนะ ทั้งที่เขาอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเอง แต่ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนา โตไปเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แน่นอน ไม่ใช่ละ แต่เขาจะเติบโตขึ้นอีกแน่นอน ทั้งในฐานะนักเตะ และในการเติมเต็มสิ่งต่างๆเข้าไปในเกมของตัวเองเหมือนที่ผมเคยทำมา เขามีคุณภาพที่น่าเหลือเชื่อ และในตอนนี้เขาก็กำลังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแล้วด้วยซ้ำ โอ้โห นั่นแหละครับ ก็อวยยกใหญ่เลยนะแม่ไม่แปลกนะครับ เป็นรุ่นน้องลามาเซียเนาะ แต่จริงๆ สิ่งที่เมสซี่พูดก็ไม่เกินจริงนะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถัดมาครับ เกี่ยวกับประเด็นลูกๆของเมสซี่นะว่าชื่นชอบนักเตะคนไหนอยู่ตอนเนี้ย เมสซี่ก็บอกว่านักเตะที่ลูกๆของผมชื่นชอบน่ะเหรอ ก็มีเอ็มบัปเป้ วินิซิอุส ยามาล เลวันดอฟสกี้ แล้วก็ฮาแลนด์ อ้าว ทำไมไม่มีชื่อเมสซี่เนี่ย ฮะ นี่ลูกๆไม่รู้หรอว่าพ่อของพวกเองเนี่ยคือที่สุดแล้วนะ ไปย้อนดูสมัยหนุ่มๆได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แปลกใจก็คือไม่มีชื่อลามอสครับ ไอ้มาเตโอเนี่ย ถ้าเกิดบอกว่ามีไอดอลเป็นลามอสนี่ก็ไม่แปลกใจเลยนะ <laughs> ถัดมาครับ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ปีหน้านี้เนี่ย เมสซี่เอาไง จะยังไปอยู่ไหม ซึ่งเมสซี่ก็บอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่สำคัญในการตัดสินใจของผมเกี่ยวกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ถ้าผมบอกว่าผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่เลย ผมก็คงโกหกแล้วแหละนั่นแหละครับ ก็คิดคิดอยู่เนาะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ แต่ยอมรับว่าคิดอยู่แน่นอน การตัดสินใจก็คงขึ้นอยู่กับร่างกายฟอร์ม และก็ความรู้สึกของตัวเองในปีนี้แหละครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถัดมาครับ ตอนนี้เมสซี่อยู่อเมริกาเนาะ แล้วถ้วยแชมป์เขาอยู่ไหน เมสซี่ก็บอกว่าผมเก็บถ้วยฟุตบอลโลกไว้ที่บาร์เซโลนาที่นั่นแหละ ถ้วยรางวัลและเกียรติยศทั้งหมดของผมก็อยู่ที่บาร์เซโลนาเหมือนกันซึ่งตรงนี้ผมแอบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่บาร์เซโลนาเขาหมายถึงสโมสรบาร์เซโลนาหรือว่าบ้านที่อยู่ที่บาร์เซโลนานะครับอาจจะอยู่ครึ่งๆแหละส่วนหนึ่งอยู่ที่สโมสรส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านเนาะแต่รวมๆทั้งหมดก็อยู่ที่บาร์เซโลนาแหละเนาะถัดมาครับพูดถึงบาร์ซ่ายุคครองโลกเนาะเมสซี่เสียดายอะไรไหมเมสซี่ก็บอกว่าตอนนั้นผมคิดว่าเราปล่อยถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกหลุดมือไปหลายครั้งเลยนะเราน่าจะได้แชมป์มากกว่านี้แต่แชมเปี้ยนส์ลีกที่เราชนะได้ในยุคของเป๊ปนั้นก็สำคัญมากและวิธีที่พวกเราเล่นในตอนนั้นมันสุดยอดจริงๆถัดมาครับตอนที่เมสซี่ยิงจุดโทษในนัดชิงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่เจอฝรั่งเศสเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ตอนนั้นน่ะเมสซี่ก็บอกว่าผมพยายามยิงเป็นคนแรกเสมอเลยนะเวลาที่ต้องดวลจุดโทษอ่ะเพราะผมอยากรับผิดชอบแบบเต็มๆผมทำแบบนั้นตลอดตอนที่ยิงใส่โยริสเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมจะยิงมุมไหนเลยสิ่งที่ผมคิดก็มีแค่ว่ารอให้ถึงวินาทีสุดท้ายผมรอให้เขาขยับเขาขยับไปก่อนแล้วผมก็ยิงแต่ตอนนั้นผมใจเย็นมากเลยนะซึ่งสิ่งที่เมสซี่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็สรุปได้สามข้อแล้วครับข้อแรกก็คือ ความเป็นผู้นำของเขาครับก็คือกล้ารับผิดชอบเต็มที่ในเวลาที่กดดันที่สุดนะครับอย่างที่สองก็คือเขาไม่ได้พึ่งโชคนะครับแต่พึ่งความนิ่งและการอ่านเกมผู้รักษาประตูถัดมาก็คือจุดแข็งของเมสซี่ไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้านะครับแต่เขาคือจิตใจที่คุมเกมได้แม้อยู่ในช่วงที่กดดันสุดขีดนะครับอ่ะเมื่อย้อนพูดถึงช่วงฟุตบอลโลกช่วงนั้นเราก็ต้องพูดถึงเอ็มบัปเป้นะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหระเบิดฟอร์มเลยนะครับในนัดชิงอ่ะยิงไปสี่เม็ดแต่ไม่ได้แชมป์ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้เมสซี่ก็บอกว่าเออเอ็มบัปเป้โชคดีนะที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด นั่นทำให้เขารู้สึกสงบในใจแม้จะฟังดูบ้าบอไปหน่อยเพราะสิ่งที่เขาทำได้ในนัดชิงปี สองพันยี่สิบสอง มันน่าเหลือเชื่อมากยิงไปสี่ประตูแต่กลับไม่ได้แชมป์ผมเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นในปี สองพันสิบสี่ มันทรมานสุดๆพอมองย้อนกลับไปผมก็อดคิดไม่ได้ว่าเราน่าจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกถึงสองครั้งด้วยซ้ำอ่ะนั่นแหละครับเมสซี่ก็เห็นใจเอ็มบัปเป้เนาะเพราะเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันก็คือได้ชิงแล้ววืดแต่เอ็มบัปเป้โชคดีนะครับที่ได้แชมป์มาก่อนแล้วพอได้ชิงอีกครั้งก็ในใจสงบมากกว่าเมสซี่เนาะเพราะเมสซี่คือพลาดไม่ได้แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับกับบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเมสซี่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน